อยู่แอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Cashzine นะครับในส่วนวันนี้ผมก็จะมาถอนเงินนะ ถอนเข้าในส่วนของWallet นะครับ150 บาท ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่375,000 คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ตัวนี้ผมก็กดรับแล้วก็หมุนไปละ รอรับอีกช่วงหนึ่งนะครับ อันนี้เวลาหมุนมันหมดละ ต้องรอ 11 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับ อันนี้ผมหมุนครบรอบทุกวันนะครับ วันหนึ่งผมจะได้อยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คะแนนนะครับ ก็เป็นเงินประมาณ 1 บาทกว่านะ โอเค ทีนี้มากดถอนเราก็กดถอนเงินนะครับ มันก็จะมีโฆษณาเด้งนะครับ เป็นปกติเลย กดกากบาทไปปุ๊บ แล้วก็เข้าใหม่นะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ มันมีถอนเงิน มี PayPal แล้วก็เติมเงินมือถือนะ แต่ถ้าเติม PayPal เนี่ย มันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ 15.60% นะครับ เงิน 100 เราจะเข้าอยู่ที่ 84 บาทกับ 40 สตางค์ประมาณนี้นะครับ โอเค ในส่วนของ Wallet น่าจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะ ผมก็จะกดถอนเลยนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย เราต้องลงชื่อของคุณอะไรธนาคารบัตร ATM เลขบัตรเดี๋ยวลองกดก่อน อ๋อ มันต้องใส่ชื่อนามสกุลนะครับ เลข บัญชีโอเค อันนี้ผมไม่เคยถอนในส่วนของ Wallet นะ ก็มาลองถอน อันนี้ป้อนรหัส บัญชี True Money เหรอ ป้อนรหัส อันนี้เป็น เบอร์ Wallet หรือเปล่า เดี๋ยวลอง ป้อนรหัสเลขบัญชี อันนี้ผมถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวลองส่งก่อนนะ ว่ามันจะได้ไหม ผมกลัวกดผิด โอเค ก็รอไปนะครับ คะแนนก็เหลือแค่ 453 นะ 453 เหรียญนะครับ ก็เหลือประมาณนี้ ก็ต้องรอต่อไปว่ามันจะใช้เวลาประมาณกี่วัน ก็ ประมาณกี่วันวันนี้ 5 วันใช่ไหม ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ 5 วันนะ ในส่วนของการถอน ตัวนี้ก็อาจจะใช้เวลานะครับ สำหรับใครที่เล่นเนี่ย แนะนำให้พวกหมุนตอบคำถามนะครับ อันนี้รับ ทุกชั่วโมงเราก็จะได้นะครับ นี้ชั่วโมงละ100นะ ส่วนตัวนี้ก็ได้ 3 ชั่วโมงจะได้100นะครับ มันก็มีให้เล่นเกมแล้วก็ตอบคำถามจากแบบทดสอบนะครับแบบทดสอบตัวนี้ก็จะได้1คำถามก็คือ 50 คะแนนนะครับ มันจะมี 5 คำถามนะ แล้วก็หมุนรับโชคนะครับ ตัวนี้มันจะมี 4 รอบนะครับ รอบแรกก็คือ 6 โมง 6 โมงถึง 10 โมงนี่แหละหรือว่าตี 5ถึง 10 โมงนะครับ รอบ 2 11 โมงถึง 13 เอ้ย 15 นาฬิกานะ รอบที่ 3 ก็คือ 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับแล้วก็รอบสุดท้ายจะอยู่ที่ 20 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกานะครับ มันจะหมุนได้ 10 ครั้งนะครับ แต่ละรอบนะ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมีสุ่ม 50 เหรียญ 100 เหรียญ แล้วก็ 2,000 เหรียญนะครับ ส่วนใหญ่จะได้แค่ 50 แล้วก็ 100 นะ เป็นหลักเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 7,500 เพื่อนที่กรอกรหัสเราจะได้ 8,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ก็มาตอบคำถามไป คำถามนี้ 5 ชั่วโมงจะรีเซ็ต1ครั้งนะครับ อันนี้ผมเคยตอบว่าอะไรวะเนี่ยตอบผิด ตัวนี้น่าจะเป็นอันแรกนะ เพราะว่าผมเคยตอบไปแล้วทั้ง2อันเนี้ย ลองตอบไป ผิดไปก่อนนะครับช่วงนี้ 7 หรือเปล่าโอเค ฟังวิทยุก็ได้มา3คำถามนะครับ ดูโฆษณาเพื่อรับคะแนน2เท่านะ แล้วก็ดูไป ถ้าวันหนึ่งเราได้ 2,500 คะแนนเนี่ย อย่างน้อยก็ได้วันละบาทนะครับ เพราะว่าก็ประมาณนี้ วันหนึ่งผมได้ 3,000 ถึง 5,000 คะแนนนะครับ ต่อวันนะ ก็ได้ประมาณ 1 บาทถึง 2 บาทนะ ตอนนี้ก็ได้ 1,000 1,100 นะครับ ส่วนอ่านข่าวก็แล้วแต่ใครที่ถนัดเลยนะครับ คือมันได้คะแนนน้อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในส่วนของการอ่าน ถ้าจะเน้นอ่านข่าวผมแนะนำเป็นบัตเบกนะครับ บัตเบกก็ยังเติมได้นะครับ อันนี้ 1 วันนะครับในส่วนของการถอนนะ เติมได้ทีละ 10 บาทนะครับ ของค่ายพวก DTAC Protocol แล้วก็ MyCash เนี่ย ก็เติมได้ปกตินะครับ แต่ว่าในส่วนของ TrueMove เนี่ยไม่น่าจะได้นะ หลายคนก็เติมแล้วไม่ได้ TOT ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของเติมเงินนะครับ มีแค่ True อย่างเดียวที่มีปัญหา แต่ว่าเติมได้เฉพาะทีละ 10 บาทนะครับ ก็ใช้เวลาในการถอนเนี่ยก็ 1 วันนะ แล้วก็หมุนไป คะแนนตัวนี้จะได้ค่อนข้างน้อยนะ แต่มันก็เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อันนี้ผมจะได้ ผมว่าไม่เกิน 24 อ่ะ ใกล้เต็มละ เต็มปุ๊บ กดกล่องของขวัญไป ได้ 18 นะครับ ก็ประมาณนี้ได้น้อยมากเลย ก็ขึ้นมา ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเงินเข้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ในส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ